ครับยังไม่มีสาเหตุใดๆฮะที่เขาจะเดินทางออกจากประเทศไทยได้และรอบนี้เป็นคนเดียวนะฮะในประวัติศาสตร์เลยที่เป็นนักการเมือง ที่ศาลทำการยึดพาสปอร์ตทั้งหมดของทักษิณไว้ทำให้เขา อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเกมตอนนี้บีบ เขาทุกทิศทาง ล่าสุดทราบว่ากำลังนอนไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของการเมืองแหละนะครับและการเมืองรอบนี้เกมต่างๆกำลังหนีบทักษิณคราวนี้เป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หนีบทักษิณเรื่อง MOU 2544
เข้าไปรอครับ ขออนุญาตพูดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ปานเทพส่งท้าย เพราะว่าผมมี ธุระจำเป็นจะต้องไปหาหมอ สรุปง่ายๆวันนี้ เรามาไม่ยอมรับคำตอบของระดับ นายก ว่าตอบแบบง่ายๆเราขอให้เขา ให้คำตอบเราอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด ถี่ถ้วน เดี๋ยวอาจารย์ปานเทพจะเล่าให้ฟัง นะฮะ เรื่องที่สอง พวกเราจุดยืนไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียว ครับ เราถามง่ายๆว่า ระหว่างมี MOU 2544 กับไม่มีอันไหนจะดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็แสดงความเห็นใจข้าราชการทางการหลายฝ่าย กระทรวงการต่างประเทศก็มาสภาความมั่นคงก็มาทหารเรือก็มา นักการเมืองก็มา ผมก็สรุปอย่างนี้ บอกว่าทางออกที่ดีที่สุด ไม่ใช่คุยกันภายในเอาผู้เชี่ยวชาญมานะ เพราะเอาผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ยผมมีหม่อมหลวงอาจารย์วรรณวิภาและอาจารย์ปานเทพด้วย ก็ปรากฏว่า ผมเพิ่งค้นพบ ว่าจากนี้อาจารย์ปานเทพจะมีปัญหาละ เพราะถ้าประชุมอะไรกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงข้าม มันไม่เชิญอาจารย์ปานเทพแน่นอน
วายกลับมาแล้ว กลับมาด้วยลักษณะอย่างนี้ ประเทศไทยมันแปลกแค่นี้แหละแค่ได้ให้คุณทักษิณกลับมาด้วยลักษณะอย่างนี้ดิฉันคิดเลยประเทศไทยวุ่นวายอีกแน่นอน
อืม
ตัววุ่นวายกลับมาแล้ว
แล้วก็เป็นจริงๆ
ใช่เป็นจริงๆคุณกลับมาคุณทำให้บ้านเมืองมันสงบหน่อยได้ไหมกลับมาเนี่ยทำตัวเป็นเหมือนประชาชนทั่วไปได้ไหม
อืม ครับ
คุณไปอยู่ชั้น14ก็ได้ก็ไม่ต้องออกข่าวหรอกทำอะไรก็ไม่ต้องเป็นข่าวคุณไม่ต้องท้าทายประชาชน
ครับ
คุณท้าทายอารมณ์ความรู้สึกของคนมากเกินไป
ใช่
ที่จริงที่ไม่สนใจก็เลยนะคนชื่อทักษิณเนี่ย แต่ไม่ใช่ท้าทายคนขนาดนี้ไม่ใช่ท้าทายดิฉันหรอกท้าทายพี่น้องประชาชนท้าทายคนที่เจ็บปวดคนที่มีปัญหา
อืม ครับ
<coughs> คนที่เจ็บปวดเพราะเขามาเนี่ย
ครับ
คนเนี่ยเยอะมากเลยที่เขาเองสร้างปัญหาให้กับบ้านเมือง
อืม
ไม่ว่าทุกระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง
ครับ
ผู้บริหารบ้านเมืองหรือนักธุรกิจหรือใครก็ตามผู้ชายคนนี้เนี่ยทำบาปเอาไว้เยอะมากบอกเลยถ้าใครจะเอาเรื่องทักษิณเนี่ย
เรื่อง MOU 2544 ก่อนหน้านั้นนะครับคุณสนธิลิ้มทองกุลปานเทพพัวพงพันธ์ได้ไปยื่น นะที่ทำเนียบรัฐบาล ให้ยกเลิก MOU 2544 นะครับสาเหตุที่ต้องการให้มีการยกเลิก MOU 2544 นั้นเพราะว่าไทย เสียเปรียบและการเจรจาลักษณะดังกล่าวคนที่ได้ประโยชน์กลับกลาย เป็นฝั่งทักษิณชินวัตรและตระกูลของเขาเท่านั้นนะครับที่ผ่านมาไปยื่นหนึ่งรอบนะครับคราวนี้ ก็ไปย้ำและขอคำตอบนะคุณสนธิก็พร้อมที่จะจัดการชุมนุมครั้งใหญ่เขาบอกว่าจะมีการชุมนุมครั้งใหญ่เกิดขึ้น นะครับหากยังคงไม่ยกเลิก MOU 2544 เรื่องของ MOU 2544 นะครับถ้าเราเข้าใจหลัก ของมันจะทราบว่านะครับกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2544 ฮะ มีคนของทักษิณชินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเข้าไปทำการเจรจาและมีการลงนามในนามของทักษิณชินวัตรต่อมายุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชโองการขีดเส้นพื้นที่ดังกล่าวไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าพื้นที่บริเวณเกาะกูดได้โดยรอบเป็นพื้นที่ของประเทศไทยนั่นคือประการที่ 2 ประการที่3นะครับที่สำคัญก็คือเรื่องนี้ยังไม่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร นะครับความผิดในลักษณะดังกล่าว นะครับทำให้เสียที่ดินไปยินยอมข้อตกลงนะฮะซึ่งนอกจากมีพระราชโองการยังมีความผิดตามรัฐธรรมนูญนะมาตรา 191 หรือมาตรา 193 เนี่ยจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีคนรับผิดชอบนะครับซึ่งโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตเลยทีเดียวฮะแล้วก็มีการระบุในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 การเคลื่อนไหวนะฮะกดดัน <coughs> การเคลื่อนไหวลักษณะหนีบ ทักษิณแล้วก็ลูกตอนนี้ นะครับเป็นคำขาดสุดท้ายเลยการยื่นโนติสนะครับบอกว่าถ้ายังไม่ระงับ ยังไม่ยุติ ก็มีความจำเป็นนะที่จะเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นครั้งใหญ่ เหมือนในปี 2549 ก่อนการรัฐประหาร 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 20:09 น.โจรเลิกและ เหมือนการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ฮะ เมื่อวันที่ 22 นะครับพฤษภาคมพุทธศักราช 2557 16:30 น.พบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบจัดมงคลสุดท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าทำการยึดอำนาจนะครับเหตุการณ์ตอนนี้นะกระแสข่าวการรัฐประหารก็หึมหึมหึม กองทัพก็แสดงความไม่พอใจ นะครับที่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องทหารนะครับมาจุ้นกับทหารฝ่ายการเมืองก็ยอมรับฮะ ว่ากระแสการรัฐประหารกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้เกมต่างๆก็เห็นชัดเจนนะครับว่ากำลังบีบ ทักษิณและลูกมากขึ้นไม่ต้องแปลกใจฮะที่เขามีความพยายามจะขอศาลเดินทางออกจากประเทศไทยโดยอ้างโน่นนี่นั่นตอนนั้นก็อ้างว่าจะไปดูไบ นะครับไปรักษาตัวไปเจรจาธุรกิจก็มีรายงานว่าจะไปแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ นะครับแล้วก็จะไปแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีของอินโดนีเซียที่รับตำแหน่งคราวนี้ก็บอกว่าจะ ไปเจอกับอัมวาอิบราฮิม นะครับเพื่อที่จะ ไปเจรจาแก้ไขปัญหาอาเซียนโดยเฉพาะในเรื่องของพม่า นะครับ4ประการจนถึงขณะนี้นะทักษิณยังคงไม่ได้ออกจากประเทศไทยนะครับไม่ว่าเขาจะยินยอมหรือว่าศาลไม่อนุญาต นะครับยังไม่มีสาเหตุใดๆฮะที่เขาจะเดินทางออกจากประเทศไทยได้และรอบนี้เป็นคนเดียวนะฮะในประวัติศาสตร์เลยที่เป็นนักการเมือง ที่ศาลทำการยึดพาสปอร์ตทั้งหมดของทักษิณไว้ทำให้เขา อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเกมตอนนี้บีบ เขาทุกทิศทาง ล่าสุดทราบว่ากำลังนอนไม่หลับเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ